สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี <laughs> ขับเองชงเองครับ เอาดินแข็งไปทำทาง SANY SY สองหนึ่งห้า Super ACE เล่นดินตับม้าให้ดู คนขับไม่อยู่ครับ แต่ว่าญาติญาติเขาขับดำก็เลย ขูดเอาดินแข็งไปทำทาง ยี่สิบสองตันครับตีไปเลย เออ เจอตับม้าเนี่ยนะเป็นก้อนเลย ซี เอ็ม ห้าสิบครับ สี่สูบเทอร์โบ common rail โอ้พี่หลงไปแล้วครับน่าสงสารเลย สายแบก ดูแกใส่เต็มกล่องรถแกเองนะ ครับ อือ เจาะดินสีม่วงให้ดูเลยครับ โอ้สดทรงองเอว ตัวนี้ตัวท็อปเลยครับ มีสายแยกให้พร้อมปุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร เออ สองเค ไปแล้วพี่น้อง สองเค ขึ้นไปแล้ว โอ้ แกอัดเต็มกล่องนะครับ อัดให้ดูเลย วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ช่วงล่างนี่ยาวนะครับ บูมามเสริมแผ่นเหล็กสามแฉก ค่อยๆขูด ตรงนี้เจาะลึกไม่ได้ เดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้ครับ ใบแท็กแปดสิบเซน roller แปดตัว carrier สองตัวครับ ตัวเดินคายาบ้า ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด บี หนึ่งสองห้า เจาะกระจุยกระจายครับ รองดักฝุ่น เครื่องยนต์เล็กๆแต่ เต็มไปด้วยพลังมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดตัวนะครับเออ เออ โอเค จะลึกไม่ได้เดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้ครับ อ่ะแต่งทาง <laughs> แต่งทางหน่อย เออ ไอ้ยะโชว์ครับโชว์หน่อย ใส่สามร้อยหกสิบให้ดูครับ ไหนๆก็มาแล้ว จัด SANY ให้หน่อย บรรท้ายเหล็กหล่อครับ S A N Y SANY กระบอกสีดำ อ่า เดี๋ยวดูพี่ตีเขาเจาะให้ดูครับ เล่นตับมาให้ดู เอ ซี อี Advanced Control Electronic ครับ ง่ายๆนะสามตัว <laughs> โดนแท็กเด้อเอา ฮึบ เออ เค เจ็ด บี เด้อเนี่ย เค เจ็ด บี หนึ่งสองห้า Made in Japan ปัจจุบันเดี๋ยวจะมี ตัวท็อปมาอีกครับ ตัวเต็งมาอีกเป็นจอทัชสกรีนเลย สามล้านหกแสนนะครับสามล้านห้าแสนเก้าหมื่นสำหรับตัวนี้ อือ ต้องดูครับต้องดู อ๋อ ดินสีม่วงครับ ต้องเจอเสือเลครับเสือเลนี่หายไปไหนไม่รู้นี่ยังตามหาไม่เจออยู่ อันนั้นก็สุดเขาสดจริงๆเออ <laughs> อ่ะ แกจะ เครื่องยนต์นั้น ประหยัดครับรุ่นนี้ประหยัด ซี เอ็ม ห้าสิบ อะไรหาง่ายไหมง่ายครับ โอ้ ฝุ่นไม่ต้องฝุ่น โอ้ เออ เสียงฉีดไฮดรอลิกดังฟืดฟืดนะครับ ใช้เงินดาวประมาณ สามแสนหกหมื่น บาท เอ้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ ไปแล้วครับ โอ้ขึ้นลงนี่ขึ้นลงทางเดียวกัน ดูดินนะพี่น้องดูดินเด้อ ดินม่วงเลยครับ ไม่ แต่งเทซะด้วย ขออีกขออีกคัน เราจะเอาอีก มาดูรอบท้ายเขาก่อนช่องระบายความร้อนได้ดีครับ อ่ะกดเข้าไป โอ้ คนนี้ขับเก่งเหมือนกันครับ ดูบูมอาร์มเขาเชื่อมยังไง โอ้บูมนี่ตรง อ่ะกดเข้าไปดิ ฮึบ โอ้ ถึงยังละ <laughs> เฮ้ย อ๋อ ดินไปกระแทกกับ อาร์มครับ อ่ะ เจอตับมาแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนน่าดูเลย เอา ต้องฟดฟดเลยครับ ก็ถือว่ารถคุณภาพอีกค่ายหนึ่ง ที่น่าจับตามองสำหรับเซียนรถขุดนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด สนใจก็สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับข้อมูล ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ยินดีให้คำปรึกษาหรือว่า ยินดีพูดคุยกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยากจะทำธุรกิจดิน หรือว่าต้องการรถขุด รุ่นไหนค่ายไหน มีให้เลือกเยอะครับ สำหรับ SANY ก็จัดจำหน่ายโดย SANY ไทยยนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เออ เจอตับมาเลยพี่น้อง เงินดาวสามแสนหกหมื่น ส่งสี่สิบแปดเดือนครับ เดือนละประมาณหกหมื่นกว่าบาท สนใจดูการทำงานก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck มีให้ดูเยอะ สำหรับ SANY นี่เป็นร้อยคลิปว่าได้ครับ ปัจจุบันทำยอดขายน่าจะอยู่อันดับหนึ่งของเมืองไทย รถดีราคาถูก คืนทุนไวกำไร ไวครับคืนต้นทุนไวกำไรเร็ว เออ โอ้โหอันกรืดกรืดเลยพี่น้อง แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงพร้อม ขับเบาครับ control เบา หลอดไฟ แอล อี ดี สว่างจัดจ้าน เรียบร้อยครับ เอฟ วี แซด สามร้อยไปแล้ว อ๋อ มาจากไหนโอ้ซีรีส์ห้าร้อยมาแล้วครับ คันรอ วิดีโอชุดนี้ผมชาติเจริญทรัพย์ จบด้วยไอ้หนุ่มแดนมังกร SANY SY สองหนึ่งห้า Super ACE ตัวท็อปนะครับ ใช้เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบของมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำมิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาที รีดมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซน roller แปด ตัว carrier สอง ตัว ปมกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ห้า ฟัน boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ สาม แฉก มีสายแยกติดตั้งให้พร้อมครับ ซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้เลย มีระบบ เอ ซี อี ครับขับนุ่มนิ่มสบายเหมือนขับ power นะครับ เหมือนพวงมาลัย power ตัวเดินใช้ Japan นะคายาบาปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี หนึ่งสองห้า นะครับ Japan เครื่อง Japan เอวก็ Japan โปะก็ Japan นะครับ กรองดักฝุ่น กระบอกสีดำ สนใจก็เงินสดลดครับได้ครับสามล้านต้นๆอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ